ครับผมในส่วนของตรงนี้ก็คือจะเป็นเพกานะครับ ที่เป็นพันธุ์พื้นบ้านปกตินะครับ ไม่ใช่พันธุ์เตี้ยนะครับ พอไม่ใช่พันธุ์เตี้ยปุ๊บเนี่ยพอปลูกไว้เนี่ยมันก็จะค่อนข้างสูงนะครับ พอค่อนข้างสูงปุ๊บเนี่ยปัญหาของพวกเราก็คือ เราก็จะไม่สามารถที่จะเก็บ ไอตัวของฝักมันกินได้นะครับ เพราะว่ามันสูงมาก นั้นปัญหาของมันก็คือมันจะทำให้เป็นฝักแก่แล้วก็ ใช้การไม่ได้ นะครับ พอใช้การไม่ได้ปุ๊บเนี่ยเราก็ จะไม่ได้ใช้ประโยชน์จากฝักของมัน
สวัสดีครับสวนเกษตรเคอร์ฟิว 2020 บายนายช่างครับผม วันนี้เรากลับมาพบกับไอ้พืชชนิดหนึ่งนะครับที่ เรา มองข้ามเขาไปนะครับ ก็คือต้นเพกานะครับ ภาคอีสานจะเรียกว่าลิ้นฟ้านะครับ บางพื้นที่ก็จะเรียกว่าฝักอีกา ลิ้นฟ้า หรือว่าต้นเพกาที่เรารู้จักกันนะครับไอ้ต้นเพกาที่เรารู้จักกันเนี่ย ปกติแล้วเนี่ย เขาก็คนแก่นะครับ คนโบราณเนี่ยเขาก็จะเอาไว้รับประทานนะครับเขาก็จะเอาฝักของเขาเนี่ย ฝักอ่อนๆของเขาเนี่ยไปเผานะครับ ไปเผาเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งเพื่อลดความขมของมันนะครับ เพื่อ เอาไปรับประทานกับ ถ้าเป็นคนภาคกลาง นะครับ ก็เขาก็จะใช้รับประทานกับไอตัวของ น้ำพริกกะปินะครับ จิ้มน้ำพริกกะปินะครับ ทางภาคอีสานเนี่ยก็จะมีเอาไปทำเป็นลักษณะของลาบนะครับ หรือเอาไปแนมกับ อาหารที่มันมีแบบรสชาติจัดๆอย่างเงี้ยครับเขาก็จะ ทานฝักเพกาสดๆไป แต่ว่ารสชาติของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะขม ทีนี้คุณสมบัติของมันเนี่ย ผมว่ามัน โอเคมากเลยนะครับ เพราะว่า ที่เขาวิจัยกันมาเนี่ย คนที่มี ไขมันค่อนข้างสูงนะครับ ไขมันค่อนข้างสูง ไขมันในตัว LDL ที่มันเป็นไขมันเลวอะครับ อันนั้นเนี่ย พอมันมีไขมันสูงๆปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้สุขภาพร่างกายของเราเนี่ยมันไม่แข็งแรงนะครับ อาจจะมีการปวดหัวบ้างอะไรพวกนี้ครับ ถ้าไปหาหมอ หมอก็จะให้ยาลดไอ้ตัวของไขมันตัวนี้มานะครับ ตอนนี้ทางการวิจัยเนี่ยทางการแพทย์แผนโบราณเนี่ยเขาก็เอาพืชสมุนไพรชนิดนี้ครับมาทดลองนะครับ มาทดลองแล้วปรากฏว่ามัน มีความสามารถ
เทียบเท่ากับยาลดไขมันที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเลยนะครับ ก็คือมันสามารถที่จะ ลดไขมัน ตัวที่ไม่ดีครับออกจากร่างกายของเราได้นะครับ โดยการทานฝักของเขานะครับ ฝักของเขาอันนี้ปัญหาของเราตอนนี้ก็คือเรื่องของ เพกาเนี่ยมันจะมี2สายพันธุ์หลักๆนะครับ ก็คือสายพันธุ์ ปกติของมันก็คือตามพื้นบ้านของเรานี่แหละครับ ต้นมันจะสูงนะครับ ต้นมันจะสูง แต่ก็จะมีสายพันธุ์หนึ่งที่ชาวเพื่อนๆเกษตรเนี่ยเอาไปปลูกกันก็คือเป็นเพกาเตี้ยนะครับ เพกาพันธุ์เตี้ย <coughs> เพกาพันธุ์เตี้ยเนี่ยฝักจะดก นะครับ ฝักจะดกนะครับ แล้วก็ มันไม่สูงนะครับ ปัญหาของ เพกาที่พันธุ์พื้นบ้านของเรานะครับ เนื่องจากว่าเป็นพันธุ์พื้นบ้านนั้นมันก็ อาศัยธรรมชาตินะครับ ก็จะขึ้นตามธรรมชาตินะครับ ก็คือเกิดจาก ต้น มันปลิวมานะครับไอ้ฝักที่มันแก่แล้วทานไม่ได้ครับ มันสูงมาก แล้วพอมันแก่จะจัดปุ๊บเนี่ย มันก็จะแตกมาแล้วมันก็จะปลิวตามลมตามอะไรมา แล้วมันก็จะมางอกงามนะครับ พอมันเป็นต้นงามปุ๊บเนี่ย มันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆ งั้นวันนี้เราจะมาหาวิธีการแก้ปัญหา นะครับทำให้ต้นเพกาของเรามันเตี้ยนะครับ แล้วเราสามารถที่จะเก็บฝัก ได้ง่ายนะครับ ก็คืออุปกรณ์ก็จะมีหนึ่งนะครับ นี่นะครับเลื่อยนะครับ แล้วก็ไอ้ขวดน้ำนะครับจะเป็นขวดน้ำช่อม่วง หรือว่าเป็นขวดน้ำอะไรก็ได้ครับ ที่เราไอ้นี่ไว้นะครับ ลักษณะของต้นของเขาเนี่ยมันจะสูงนะครับ ต้นของเขามันจะสูง ต้นนี้นะผมออกแบบมาเนี่ย ให้ไอ้เจ้าตัวของ ต้นไม้เนี่ยมันเลื้อยขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นต้นดีปลีนะครับ ต้นดีปลีนะครับ คือ หลายคลิปที่ผ่านมาเนี่ยผมเคยทำ ค้างมีชีวิตมา ไม่ว่าจะเป็นค้างให้กับใบยะนางนะครับค้างสำหรับไอ้เจ้าถั่วพูนะครับ หรือค้างสำหรับไอ้เจ้าดีปลีก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นค้าง ต้นพันธุ์อื่นๆนะครับ พืชชนิดอื่นๆเนี่ย มันไม่ค่อยโอเคนะครับ แต่ว่าต้นไอ้ตัวของเพกาเนี่ยมันจะโอเคที่สุดนะครับ ที่ผมมองดูแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะทำให้มันเตี้ยลงนะครับ หลักการของมันก็คือเราจะตัดนะครับ ตัดต้นของมันนะครับ ตัดของมันตัดให้เป็นแนวเฉียงๆนะครับ ตัดให้เป็นแนวเฉียงๆเพราะว่าอัตราการงอกของมันเนี่ยจะอัตราการแตกตาข้างๆออกไปเนี่ย เพื่อจะเป็นต้นทำเป็นต้นกิ่งใหม่เนี่ยมันจะมีสูงกว่าเราตัดเฉือนๆลงมา ตัดเฉียงเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็เอาไอ้ตัวเนี้ยนะครับครอบมันลงไปนะครับ เพื่อไม่ให้มันโดนน้ำมันโดนไอ้ตัวนั้นติดเชื้อโรคมานะครับ ครอบเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาตัดกันนะครับเดี๋ยวเรามาตัดกัน ตัดให้มันเป็นแนวเฉียงเฉียงทะแยงทะแยงนะครับ เพราะว่า มันมีโอกาสที่จะงอกได้ง่ายขึ้น ครับผมเรียบร้อยนะครับสำหรับการตัดตรงนี้เดี๋ยวเราแต่งอีกนิดนึงพอดีเมื่อกี้เกิด มันล้มแล้วมัน ไปโดนกล้องนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ ไม่มีผลอะไร นะครับ ก็เดี๋ยวเราแต่งตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ ให้มันดูสวยๆหน่อยนะครับ มันจะได้ ไม่ติดโรคเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราปล่อยให้มันแบบ โดนน้ำนะครับ แล้วก็โดนอะไรปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันจะ เน่านะครับ มันจะเน่า เลื่อยยากนิดนึงครับ มันเป็นไม้สดโอเค นะครับ มันก็เฉียงเฉียงนิดนึงนะครับเนี่ยจะเร่งการเจริญเติบโตได้ดีหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาฝาพวกนี้ปิดมันนะครับ ครอบมัน นะครับ ฝามันครอบมัน นี่ก็ได้ ฝั่งนี้ก็ได้นะครับ ครอบไว้ นี่ก็ได้ครับ อันนี้ก็ครอบไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวรอมันแตก เขาก็จะพยายามแตกออกข้างๆอย่างเงี้ยครับ ออกข้างๆอย่างเงี้ย แล้วก็ขึ้นมา แล้วก็จะออกฝักให้เรารับประทานได้ นะครับ ก็อันนี้ก็เดี๋ยว ทิ้งไว้สัก ผมว่าทิ้งไว้สักประมาณสักไม่เกิน15วัน เขาก็น่าจะแตก ไอ้ตัวของ จากตาตรงนี้ครับอาจแตกกิ่งขึ้นมาใหม่ แตกลักษณะของยอดแทงยอดขึ้นมาใหม่ยอดหนึ่งนะครับ แล้วอาจจะเป็น2ยอดนะครับ แล้วก็ขึ้นไป 15 วันนะครับ แตกออกมาแล้วก็หลังจากนั้นก็จะพอเขาจะโตได้ระยะเวลาของเขาคาดว่าประมาณสัก 15 วันนะครับ เขาก็จะสามารถที่จะแตกฝักออกมาแตก เขาเรียกว่าดอก เพื่อจะเป็นฝักให้เรารับประทานได้นะครับ อันนี้คือ ต้นของ ฝัก นะครับ ต้นของฝักเพกานะครับ หรือลิ้นฟ้า นะครับ ที่เรา นำมารับประทานนะครับ เพื่อที่จะเอาไปลดไขมันนะครับ เป็นสมุนไพรอีกวิธีอีกประโยชน์ของมันอีกอันหนึ่งก็คือทำเป็นลักษณะของ ที่ผมทำอยู่ตอนนี้ก็คือปลูกไอ้ต้นไม้ ที่เราเป็นไม้เลื้อยครับ เอาเขามาเป็นค้าง เอาเขามาเป็น เขาเรียกว่าอะไรร้านให้เขาเพื่อที่จะเลื้อยขึ้นมา เพื่อจะเอามา ผลผลิตที่มันเอามาใช้งานได้ โอเคครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสวนเกษตรเคอร์ฟิว 2020 บายนายช่าง ถ้าสมมุติว่าเรามีคลิป สาระดีๆ มีความรู้ดีๆ ที่เราทำแล้วเนี่ยประสบความสำเร็จเนี่ย เราก็จะเอามาทำเป็นคลิปเพื่อเผยแพร่กับเพื่อนๆ แลกเปลี่ยนความรู้กับเพื่อนๆนะครับผม วันนี้สวัสดีครับ